สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวบุษราคัม ชิวหากาญจน์ และนางสาวจิดาภา มีอุดร วันนี้จะมาสอนการพลอตข้อมูลเรดาร์แต่ละประเภทใน IDV ค่ะ เมื่อเราเปิดโปรแกรมขึ้นมานะคะ ก็จะได้ สอง หน้าต่างก็คือหน้า Dashboard แล้วอันนี้นะคะก็คือหน้า Map View Dashboard นะคะจะช่วยควบคุมการแสดงผล แล้วก็ควบคุมตัวแปรที่เราจะ Display ขึ้นออกมาในหน้า Map View ค่ะ เมื่อเราต้องการจะเปิดไฟล์ข้อมูลนะคะ ให้ไปที่หน้า Data Chooser แล้วก็เลือกไฟล์ที่เราจะเปิด จากนั้นก็ Add Source ค่ะ จากนั้นมันจะมาในหน้า Field Selector นะคะ หน้านี้นะคะก็จะสามารถเลือกได้ว่าเราต้องการดูข้อมูลแบบไหน เช่น ทู ดี ทรี ดี อาร์ เอช ไอ แล้วก็ แคปปี้ ค่ะ
ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาสาธิตการใช้งานตัวโปรแกรมว่ามันใช้ยังไง ตั้งแต่เริ่มเลย เราต้องไปที่ Data Chooser แล้วก็เลือกข้อมูล อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่เราโหลดมา มันก็จะมาจากตัว NextLab มันมาจากอันนี้ แล้วก็เลือกอันนี้ มันจะมาจากสถานีที่เราเลือก สมมติเราเลือกอันนี้ เราก็เลือก Base Data แล้วก็เลือกวันที่ แล้วก็กดดาวน์โหลด มันก็จะเป็นไฟล์ที่เราสามารถเอามาเปิดดูได้ อันนี้เราโหลดมาแล้วมันก็จะได้เป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็เลือกเลยว่าเราต้องการดูอันไหน สมมติเราต้องการดูอันนี้ แล้วกดเข้าไป แล้วก็เปลี่ยน type ของมันให้เป็น data file NextLab ตัวนี้ แล้วก็โอเค พอมันมาหน้านี้ปุ๊บ เราก็กดเลือกอันนี้ reflectivity มันก็จะมีหลากหลายมุมยกให้เราเลือกดู สมมุติเราต้องการดู ศูนย์จุดห้า แล้วก็ดูเป็น สอง มิติ แล้วก็ create display เลย มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ให้เป็นมุมยกแรก ก็จะเป็นแบบ สอง มิติ ก็สามารถดูได้แค่มุมบนได้อย่างเดียว มุมข้างก็จะไม่เห็นอะไร เราลองดูแบบ สาม ดี บ้าง แล้วลองกดดูด้านข้าง นี่มันก็จะเป็นแบบยกขึ้น เห็นได้ชัดขึ้น อันนี้ก็จะกดหมุนได้ แล้วก็จะมีเป็น เรนลิง ก็จะเป็น อ่า เป็นเหมือนรัศมี อะไรอย่างนี้นะคะ ลองปิดไปก่อน อ่า อันนี้เป็นแบบ สอง ดี เป็น สาม ดี แล้วเราลองเปิดทุกอันเลย เป็นแบบ สาม ดี อันนี้ปิดแบบ สอง ดี ไปก่อน อันนี้ก็จะเป็นมุมยกที่ สามจุดสี่ มันก็จะยกสูงขึ้น แล้วนี้ลองเปิด อันนี้ก็จะเป็นมุมยกที่ต่ำลงมา ต่อไปก็จะเป็นแบบ อาร์ เอช ไอ อันนี้เราก็จะเปิดหมดเลย อันนี้ อาร์ เอช ไอ ก็จะสามารถผ่าดูได้ อันนี้ลองเราปิดไปก่อนแล้วก็เปิดแบบ สอง ดี แล้วก็กด อาร์ เอช ไอ นี่มันก็จะมีตัวนี้ แล้วก็สามารถเลื่อนผ่าดู มันก็จะขึ้นกราฟตรงนี้ นี่เป็นก็จะแดงเถือกเลย แล้วก็จะมี อันนี้ลองดูมุมข้าง นี่มันก็จะผ่าให้เหมือนกับตัวกราฟ แล้วก็จะมี แคปปี้ ก็จะมีเป็นดูเป็นเลเวลได้ อันนี้เราลอง หนึ่งพัน เมตร นี่มันก็จะเป็นแบบนี้เราลองกด สองพัน นี่ก็จะตัว CAPPI มันก็เป็นภาพที่ได้จากการตรวจวัดจากหลายๆจากหลากหลายมุมเงย มันก็จะมีเป็นแบบช่องว่าง จะเห็นว่าเป็นช่องว่างอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็จะเป็นแบบเหมือนช่องว่างที่เราไม่ได้ตรวจ ไม่ได้ทำการตรวจ นี้ลองเป็น ห้าพัน ก็จะเห็นได้ว่าอีช่องว่างอันเนี้ยมันก็จะเยอะขึ้น เพราะว่ามันมีหลายชั้น อืม หมื่นหก เห็นมันก็จะ อ่า ไกล ไกลมาก เอาแค่หมื่นพอ นี่มันก็จะช่องว่างหนาขึ้น แล้วก็อันนี้ปิดไปก่อน มันก็จะมีเป็น volume scan อันนี้เราลองดูทุกระดับเลย นี่มันก็จะมีทุกระดับให้เราดู มันจะแตกต่างจาก สาม ดี ตรงที่ สาม ดี มันจะมีแค่แบบระดับเดียว แต่ถ้าเราลองกดมาทุกอัน มันก็จะเป็นแบบอย่างนี้ มัน มันจะไม่แยกเป็นชั้นให้เหมือนกับตัว lead อ่า volume scan นี่มันก็จะขึ้นมาให้ทุกชั้นอย่างนี้เลย